ลิซ่าเจาะท็อป สามสิบ คนรวยที่สุดในเกาหลี
และแน่นอนว่าหลังจากที่ลิซ่าได้เดบิวต์เป็นวง BLACKPINK ด้วยความสามารถและความมีเสน่ห์ของเธอ เธอทำให้ใครหลายๆคนนะครับตกหลุมรักเธออย่างจังๆ และแน่นอนนะครับว่ายิ่งเวลาผ่านไปเท่าไหร่เธอยิ่งเปล่งประกายมากเท่านั้นนะครับ โดยล่าสุดเธอได้จัดให้ไปอยู่ในไอดอลที่รวยที่สุดท็อป สามสิบ ของเกาหลี โดยการจัดอันดับนี้นะครับเป็นของเว็บไซต์ SoulZ ได้จัดท็อป สามสิบ คนที่รวยที่สุดใน K-pop Idol ซึ่งก็แทบไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าศิลปินต่างชาติอย่างลิซ่าจะเข้าไปอยู่ในท็อป สามสิบ ได้ โดยอันดับหนึ่งได้แก่คิมแจจอง โดยการประมาณการมูลค่าสุทธิของเขานะครับอยู่ที่ แปดสิบ ล้านเหรียญหรือประมาณ สองพันสี่ร้อย ล้านบาทเลยนะครับ โอ้โห ถือว่ารวยมากๆเลยนะครับ อันดับที่สอง ทุกคนคงรู้จักเพลงฮิตอย่างกังนัมสไตล์ ซึ่งพี่ไซแกก็ได้ที่สองไป ซึ่งการประมาณการมูลค่าสุทธิของแกนะครับอยู่ที่ หกสิบ ล้านเหรียญหรือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้าน และอันดับสามนะครับได้แก่ไรอัน และการประมาณการมูลค่าสุทธิของแกนะครับอยู่ที่ สี่สิบห้า ล้านหรือประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านนะครับ มาต่อกันที่สาวไทยในเกาหลีคนเดียวอย่างลิซ่านะครับ โดยเธอนั้นได้เข้ามาในท็อป สามสิบ กับเพื่อนร่วมวงของเธอโดยใช้เวลาประมาณ สาม ปีกว่าๆเท่านั้นเอง โดยเธอนะครับได้เข้าท็อป สามสิบ ไปในอันดับที่ ยี่สิบสาม ซึ่งสูงสุดในวง BLACKPINK นะครับ โดยการประมาณการมูลค่าสุทธิของลิซ่านะครับอยู่ที่ สิบ ล้านเหรียญหรือประมาณ สามร้อย ล้านบาท ซึ่งเจนนี่นั้นอยู่อันดับที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ได้ประมาณ เก้า ล้านเหรียญหรือประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท ต่อมานะครับพี่จีซูได้อันดับที่ ยี่สิบห้า ซึ่งได้ไปประมาณ แปด ล้านเหรียญ หรือประมาณ สองร้อยสี่สิบ ล้านบาท โรเซ่ก็ได้อันดับต่อมานะครับ คืออันดับที่ ยี่สิบหก ได้ไปประมาณ แปด ล้านเหรียญหรือเท่าๆกับพี่จีซู คือ สองร้อยสี่สิบ ล้านบาท แม้ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าสาวๆ BLACKPINK จะได้เข้ามาเป็นท็อป สามสิบ ในเกาหลี โดยใช้เวลาแค่ สาม ปีเท่านั้น ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ